เลื่อนมาเจอคำถามหนึ่งไม่รู้ว่าข้ามไปได้ยังไงค่ะบอกว่าสงสัยมากเลยว่าทำไมขนบริเวณอวัยวะเพศอะต้องม้วนหยิกคะม้วนหยิกทำไมขนตรงนั้นม้วนหยิก
เออถามเหมือนพี่ภูมิเมื่อกลางวันถามเหมือนพี่เมื่อกลางวันมีแต่คนถามคือโครงสร้างของขนแต่ละบริเวณมันจะไม่เหมือนกันนะคะบริเวณนั้นขนค่อนข้างจะเส้นแข็งแล้วก็หนากว่าปกติเนาะมันแล้วก็อาจจะมีปริมาณพวกเขาเรียกว่ากำมะถันเยอะกว่าปกติมันเลยทำให้โครงสร้างของเส้นขนนะมันดูออกมาหงิกแล้วก็งอแล้วเส้นมันก็หนากว่าขนละเอียดบนตัวหรือว่าเป็นเส้นขน
อ่ะจริง อืมอืมค่ะ อืม เนาะ
ก็เป็นตามลักษณะรูขุมขนของของบริเวณนั้นกับขนรักแร้อย่างเงี้ย
ค่ะอ่ะก็ก็
ตามข้อพับต่างๆแล้วมันเป็นบริเวณที่เกิดการเสียดสีเยอะใช่มันก็โดยธรรมชาติมันก็เลยสร้างมาให้มีลักษณะแบบนั้นนะคะ
ก็เคลียร์กันไป ค่ะ อืม เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊กรายการนี้